มาพอดีเลย พี่จะพาไปดูแท้ง300ของพี่จะจัดช่วงล่างไหม
เอ้าโช้คอัพเทน300มาแล้วเหรอคะ
มาแล้วตอนนี้เขากำลังขึ้นฮอยเลยไปดูกัน
ไปไป
เนี่ยเขากำลังจะติดตั้งโช้ค OEM 2.5 และปีกนกยกแบบ full set ที่สำคัญนะรุ่นเนี่ยเขาออกแบบมาเฉพาะสำหรับ on-road และ off-road เลย
แล้วมันต่างจากของเดิมยังไงเหรอพี่ป๊อป
โช้ค OEM 2.5 สามารถปรับระดับความนุ่มหนุบได้ถึง 8 ระดับ มีตัวเลขบอกอย่างชัดเจน ที่สำคัญนะ เราสามารถเลือก feeling ตามการใช้งานได้
แปดระดับเลยเหรอคะพี่ป๊อป
ใช่แล้ว ไม่ใช่แค่นั้นนะ ตัวด้านหน้าเนี่ยจะมาพร้อมสปริง และตัวสปริงยังสามารถเลือกค่า K ตามการใช้งานของเราได้ด้วย
แล้วปีกนกยกล่ะเขาช่วยอะไรเหรอคะ
ตัวปีกนกนะ จะช่วยปรับมุมองศาวงล้อให้ตั้งตรง และแก้ไขปัญหาการกินหน้ายาง
เยี่ยมไปเลยพี่ป๊อป
พูดมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราลองไป test drive กันดีกว่า ไป
ได้
น้องหลังจากที่ได้ test feeling แล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะไหม
หนูว่ามันก็รู้สึกนิ่งขึ้นนะเวลาเจอพวกหลุมเล็กๆเนี่ยมันไม่ค่อยสะเทือนเท่าไหร่
จริง ยิ่งเวลาที่พี่ขับให้ความเร็วอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันเกาะถนนรถมันนิ่งขึ้น และยิ่งเวลาเข้าโค้งอ่ะมันคมขึ้นเยอะเลย
จริงเมื่อก่อนเข้าโค้งมันจะโคลงๆหน่อย
ใช่ เดี๋ยวพี่พาหนูไป test อีกรอบดีกว่าแล้วเรากลับออฟฟิศกันไปเลย
ได้เลยไปเลย รุ่นนี้มีรับประกันไหมคะพี่ป๊อป
มีค่ะ รุ่นเนี้ยเรารับประกัน 1 ปีหรือ 30,000 กิโลเลย
แล้วถ้าหนูติดตั้งไปแล้วมีปัญหาล่ะคะ
หากติดตั้งไปแล้วมีปัญหาหนูสามารถเข้าตรวจสอบที่ร้านตัวแทน
แล้วถ้าหนูสนใจสามารถติดตั้งได้ที่ไหนคะ
สามารถติดตั้งได้ที่ร้านตัวแทนทั่วประเทศ หรือสอบถามรายละเอียดเข้ามาผ่านช่องทางเพจของเราก็ได้นะคะ
โอ้ดีจังเลยพี่ป๊อป
โช้ค OEM 2.5 พร้อมปีกนกยกแบบ full set สำหรับแท้ง300 แต่เราไม่ได้มีเฉพาะรุ่นนี้ เรายังมีโช้คซับแท้งปรับ8ระดับ แล้วก็ตัวท็อปสุด 2 way ของ Profender นั่นเอง
ถ้าอยากได้ feeling แบบนี้จัดเลยค่ะ
รีบเลยนะ